วันนี้ครับเราลงพื้นที่สวนทุเรียนอำเภอโป่งน้ำร้อนครับ มาพบกับทุเรียนที่เคยมีปัญหาเรื่องไฟท็อป และที่สำคัญครับ ไฟท็อปเนี่ยเป็นปัญหาให้พี่น้องชาวสวนทุเรียนเนี่ยปวดหัวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวดูต้นสิครับที่เขาทากันไว้ แต่เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆครับมานำเสนอและแก้ปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรได้จริงครับ นั่นคือ My p a t และ My Power Green Plus นี่ครับดูครับ จากต้นที่กำลังจะตายและตัดทิ้งฮะกลับฟื้นคืนมาได้ดูใบสิครับ และที่สำคัญครับดูต้นนี้ซะก่อนครับเขาบอกว่าต้นนี้นี่สภาพแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยโทรมมากๆครับกลับให้ผลผลิต และที่สำคัญครับนี่ครับ เจ้าของสวนลุงกับป้าบอกประทับใจมากๆ แรกเริ่มเดิมทีก็ไม่ได้เชื่อนะ แต่ลองไปดูสวนของน้องครับ แล้วแก้ไขปัญหาได้จริง ๆ เราก็เลยลงพื้นที่สัมภาษณ์กับผู้นำว่าเป็นอย่างไรบ้าง คุณลุงบอกว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแก้ไขปัญหาได้จากต้นที่กำลังจะตายอยู่แล้วกลับฟื้นคืนด้วยผลิตภัณฑ์นี้สุดยอดมากๆเลยครับ